Great Wall Motors เปิด GWM Experience Center ที่ตั้งอยู่ที่ชั้น 3 และชั้น 4 ไอคอนสยาม ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ครอบคลุมกว่า 1,600 ตารางเมตรเลยนะครับ ซึ่งในการออกแบบเขาเน้นในความเรียบง่าย มีการตกแต่งด้วยต้นไม้และวัสดุจากธรรมชาติ และใช้โทนสีที่ดูเรียบง่ายแต่ทันสมัยครับ พื้นที่ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะโอโถงกว้างขวาง แล้วก็เหมาะในการทำกิจกรรมอย่างหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีสไลเดอร์ขนาดใหญ่ตรงนี้ติดตั้งเอาไว้ด้วย ซึ่งสไลเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็มีความสูงถึง 6.9 เมตรนะฮะ มีความยาวถึง 15 เมตร ซึ่งสไลเดอร์ตัวนี้เนี่ยก็เปิดให้บริการสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการทุกคนเลยนะครับ เด็กผู้ใหญ่เล่นได้ และบริเวณด้านล่างนี้ก็ยังจัดแสดงรถของ Great Wall Motors อย่างคันนี้นะครับ ก็เป็น Haval H6 นะฮะ Hybrid SUV ทั้งรุ่นที่เป็นรุ่น Ultra นะฮะ แล้วก็รุ่น Pro จัดแสดงเอาไว้ด้วย ซึ่งหลังจากนี้ถ้ามีรถรุ่นใหม่ก็จะมาจัดวางไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะทำเป็นระเบียงเอาไว้นะครับ ยื่นออกไปเนี่ยมองเห็นคุ้งน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ยังเป็นพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมได้ด้วยนะครับ โดยพื้นที่ด้านนอกตรงนี้เนี่ยก็ยังมีถึง 2 ชั้นด้วยกันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ หรือว่าจะทำกิจกรรม หรือว่าจะสั่งกาแฟนะครับ มานั่งดื่ม หรือว่าใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำงานนะครับ นั่งพักผ่อนหรือว่าพูดคุยพบปะสังสรรค์กันยังไงก็ได้เลยครับ ที่นี่เปิดฟรีอิสระให้ทุกคนได้เข้ามากัน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมาก และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่ที่จัดสรรเอาไว้สำหรับเป็นห้องประชุมกันเอาไว้ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีการจองกันเอาไว้ล่วงหน้านะครับ ซึ่งก็มีการปรับการใช้งานได้อย่างหลากหลาย มีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพร้อมเอาไว้ให้ใช้งานได้หมดเลยนะครับ แล้วแถมยังได้เห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย โอ้โห เป็นการนั่งประชุมงานที่สบายมากเลยครับ และที่ชั้นล่างนี้นะครับก็ยังมีจอทัชสกรีนเนี่ยที่เอาไว้แสดงถึงประวัติความเป็นมาของ Great Wall Motors นะครับในแต่ละยุคในแต่ละสมัยว่าในแต่ละช่วงปีนั้น Great Wall Motors นั้นได้ผ่านการพัฒนาอะไรมาบ้าง และได้รับรางวัลอะไรต่างๆ มากมายมาบ้างนะครับทำให้คนที่เข้ามาที่นี้เนี่ยได้รู้จักความเป็นตัวตนของ Great Wall Motors มากยิ่งขึ้น ขยับขึ้นมาที่ชั้น 4 นะครับ เราก็จะเห็นเป็นรถโมเดลของ Ora Good Cat นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ใช้ เทคโนโลยีของการ mapping เนี่ยให้เราสามารถที่จะดีไซน์เส้นสายของตัวรถนะครับ ดีไซน์ลวดลายต่างๆ เปลี่ยนสีอะไรต่างๆ รวมทั้ง สร้าง background ที่อยู่ด้านหลังนี้ได้ด้วยนะครับ เพื่อใช้สำหรับในการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน หรือใครมีไอเดียที่อยากจะตกแต่งรถในรูปแบบของตัวเองเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย ได้ทดลองตกแต่งรถในสไตล์ของตัวเองได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีสีสันให้เลือกได้หลากหลาย และยังสามารถที่จะ ใช้จอภาพตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นจอภาพถ่ายแบบทัชสกรีนเนี่ย สามารถที่จะ เร่งสีนะครับ วาดลวดลายต่างๆ ได้ทันทีเลย แล้วก็มีการแสดงผล ตอนนี้เลยนะฮะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ารถที่เราตกแต่งมาเนี่ยสวยงามแค่ไหน แล้วก็ยังมีในส่วนของคาเฟ่ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะสั่งกาแฟมานั่งทานกันได้ แล้วจอภาพตรงนี้นี่น่าสนใจมาก เมื่อเรานำแก้วกาแฟนะครับมาวางไว้บนจอนะฮะ เราก็จะสามารถ เล่นลูกเล่นต่างๆได้ อย่างตรงนี้นะครับ วางลงไปปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะคลิกไปที่ไอคอน แล้วก็ให้เกิดเป็นตัวปลานะฮะ น้องปลาหรือว่าน้องเต่าเนี่ยออกมาว่ายน้ำได้ด้วย ตรงนี้ก็สนุกสนานดีครับ เด็กๆชอบเห็นไหมฮะ พอแตะไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีเป็น ภาพแบบ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ สวยด้วย คมด้วย แล้วเราก็สามารถที่จะเขียนคำอวยพร หรือว่าเขียนเป็นการ์ดอะไรต่างๆเนี่ย ส่งผ่านอีเมลได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นลูกเล่นที่ สนุกสนานดีเนี่ยฮะ กดปั๊บไปเนี่ย เดี๋ยวมีเป็นลูกเต๋าออกมาเลย สวยงามเลยไหมฮะ จอภาพคมชัดด้วยนะ สวยเลยแหละ แล้วปลาเนี่ยว่ายกันพริ้วมากเลย เมนูต่างๆก็มีให้เลือกที่หลากหลายแล้วนะครับ ส่วนใครที่จะเข้ามาลองชิมเนี่ยนะครับ ก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ GWM นะครับ แล้วก็ใช้แต้มในนั้นเนี่ยสามารถ แลกเครื่องดื่มได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีในโซนที่ขายพวกของ souvenir อะไรต่างๆของ Great Wall Motors นะครับ ถัดไปด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นโซนของCooking Space นะฮะ สามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าเป็นอีเวนต์ของการทำอาหารอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็น GWM Cafe and Co Kitchen นะครับ สามารถจัดกิจกรรมได้อย่างหลากหลาย แล้วก็มองไปด้านนอกเนี่ยทั้ง2ชั้นเนี่ยก็จะเห็นวิวของคุ้งน้ำเจ้าพระยาอย่างสวยงามทุกชั้นเลยนะครับ และพื้นที่ปลอดโปร่งทั้ง2ชั้นด้วย นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีพื้นที่สำหรับนั่ง ทานกาแฟได้นะครับ มานั่งทำงานได้หรือว่านั่งประชุมกันได้ด้วย โดยเฉพาะพื้นที่ด้านนอกหรือเป็นด้านนอกนี้นะครับ ก็เหมาะกับการพบปะสังสรรค์กันมากเลย กลางวันอาจจะร้อนหน่อยนะครับ แต่ตอนช่วงเย็นเนี่ยอากาศดีจริงๆเลยนะฮะ นี่แหละครับไฮไลท์ที่อยากจะลองกันนั่นก็คือตัวสไลเดอร์ที่สูง 6.9 เมตรนะฮะยาวถึง 15 เมตรด้วยกัน ผมได้ลงไปนั่งลองเล่นดูแล้ว โอ้หวาดเสียวดีเหมือนกันฮะเสียวๆดี แต่สนุกดีครับเล่นกันอยู่หลายรอบเลย แล้วก็จะเห็นว่าคนที่เข้ามาเนี่ยฮะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยก็เข้ามาเล่นกันด้วย แล้วเขาก็จะมีถุงเอาไว้ให้ใส่ด้วยนะครับ ซึ่งก็ จะลื่นไหลดีนะฮะแวบเดียวเอง 15 เมตรถึงแล้วครับ ตื่นเต้นดีจังเลย <laughs> และที่นี่นะครับก็คือ GWM Experience Center นะครับที่ ไอคอนสยามนะครับ ซึ่งเขาก็เปิดให้ ใช้บริการในทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ใครสนใจก็แวะเวียนไปได้นะครับที่ ไอคอนสยามกับ GWM Experience Center แห่งนี้